รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปเที่ยวฟาร์มม้ากันที่อัมพวาจุดเช็คอินแห่งใหม่ของครอบครัวในสมุทรสงคราม ฟาร์มม้าอัมพวาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ ในอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามกำลังกลายเป็นจุดเช็คอินยอดเยี่ยมของทั้งชาวสมุทรสงคราม และนักท่องเที่ยวทั่วไป ที่ต้องการสัมผัสกับกิจกรรมสนุกสนานและอบอุ่นสำหรับครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นบนพื้นที่กว่า 9 ไร่ คุณทองหล่อบุญยทรัพยากร วัย 63 ปีเจ้าของฟาร์มม้าอัมพวาเปิดเผยว่า จุดเริ่มต้นของการสร้างฟาร์มม้าแห่งนี้ ก็เกิดจากความตั้งใจที่อยากให้คนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยวมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่สามารถเที่ยวพร้อมหน้ากันได้ทั้งครอบครัว จึงได้รวบรวมม้าหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งม้าใหญ่และม้าแคระมาให้บริการ พร้อมจัดเตรียมกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะกับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ กิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากได้แก่การขี่ม้าแคระและขี่ม้าใหญ่สำหรับเด็กโดยมีครูฝึกชำนาญ คอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์ และป้อนนมสัตว์ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่สร้างความเพลิดเพลินให้กับเด็ก และสร้างความรักในธรรมชาติ อีกหนึ่งไฮไลท์คือสนามยิงธนูที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ทดสอบ และทดลองฝีมือพร้อมทั้งช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแขน ไหล่และหน้าอกไปในตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษากำลังกายและอยากลองกิจกรรมใหม่ๆ หลังจากสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ของนักท่องเที่ยวยังสามารถอิ่มอร่อยกับอาหารตามสั่ง และก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดในราคาย่อมเยาเพียงชามละ 50 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีคาเฟ่ไว้บริการเครื่องดื่ม หลากหลายชนิดในบรรยากาศสบายๆ ฟาร์มม้าอัมพวาเปิดให้บริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์และวันหยุดตามเทศกาลต่างๆ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามเส้นทางหรือรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 064 661 5559 ฟาร์มม้าอัมพวาจึงนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ใหม่สำหรับการพักผ่อนในวันหยุด ที่ทั้งสนุกปลอดภัย และเหมาะกับทุกวัยในครอบครัวอีกด้วย